วิดีโอนี้ The moof พาคุณผู้ชมมารู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า Silver and Blood คำสาปโลหิตและภารกิจสู่ดวงจันทร์ด้วยประสบการณ์การเล่น สิบ ชั่วโมงของผม ไปเจออะไรมาบ้างวิดีโอนี้ผมเล่าสรุปให้ฟังกันตามนี้ครับ Silver and Blood จะมาในธีมของแวมไพร์คำสาปแล้วก็การคืนชีพบนแนวคิดที่ว่าหากอสูรกายได้รับความทรงจำของมนุษย์ อสูรกายตนนั้นจะยังเป็นเพียงอสูรกายหรือว่ากลายเป็นมนุษย์ไปแล้ว ผู้เล่นจะได้ดำเนินเรื่องราวของตัวเอกอย่างโนอาเนเวอร์ไนท์เมืองของเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของโรคเลือดนิน การติดเชื้อที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวลนะครับ ผู้ติดเชื้อจะมีอาการไอออกมาเป็นเลือดสีดำ จากนั้นก็จะค่อยๆสูญสิ้นสติสัมปชัญญะ และจบชีวิตลงในที่สุด เลือดนินในมุมมองของคริสตจักรคือคำสาปที่ต้องการการชำระล้าง แต่ว่าในความเป็นจริงที่เราพบเจอ มันจะเป็นเสมือนโรคที่ติดต่อกันได้ เมื่อตายลงร่างกายของคนคนนั้นจะกลับมาขยับอีกรอบ สภาพคล้ายผีดิบที่พร้อมจะแพร่เชื้อให้คนอื่นต่อไปโนอาณเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือ เขาถูกบิชอปอากาเรสเบรนโฮลหนึ่งใน สิบสอง ผู้ลั่นระฆังแห่งคริสตจักรจับตัวมาเพื่อทำพิธีชำระล้างด้วยการเผาไฟ ซึ่งการกระทำนี้ก็สะท้อนว่าโนอานั้นพิเศษกว่ามนุษย์คนอื่นที่ติดเชื้อ แต่ว่าในขณะเดียวกันการชำระล้างด้วยไฟก็เทียบเท่ากับการจบชีวิตพระเอก จากนั้นจุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นเมื่อรถขนส่งถูกโจมตีโดยเอ็มปูซาแห่งตระกูลบาทอรี เอ็มปูซานั้นมีสถานะเป็นทั้งจันฉายและเลือดพิสุทธิ์ในความเข้าใจของผมเลือดพิสุทธิ์ก็คือสถานะเดียวกับแวมไพร์ครับ มีรูปลักษณ์ภายนอกสังเกตได้จากผมสีเงิน ดวงตาสีแดง ต้องดื่มเลือดเพื่อดำรงชีวิต และมีจุดอ่อนคือแสงอาทิตย์ ว่ากันว่าต้นกำเนิดของเลือดพิสุทธิ์ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ แต่ว่าพวกเขาเดินทางมาจากดวงจันทร์ ในขณะที่จันฉายหรือว่ามูนเบลสคือผู้ที่ทนต่อสถานะเลือดนิน และสามารถแปรเปลี่ยนมาเป็นพลังพิเศษเฉพาะตัวที่เกมเรียกว่าจิตเถลิงเลือดได้ การโจมตีของเอ็มพูซาทำให้โนอาได้รับอิสรภาพชั่วคราวทั้งสองออกเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็ได้เจอพันธมิตรคนอื่นๆเพิ่มเติม ได้แก่ไอโอนา คนรับใช้แห่งตระกูลบาโทรีผู้มีความสามารถเกี่ยวกับการข้ามเวลา เนเฟอร์ตารีเซตตี ขุนพลนักธนูแห่งคริสตจักรที่พยายามตามจับพระเอก ทว่าการติดเชื้อเลือดนินและการช่วยเหลือของพระเอกก็ทำให้เซตตีเปลี่ยนฝ่ายในภายหลัง ทีนี้ปลายทางของพวกเขาจบลงตรงที่การเผชิญหน้าต่อสู้กับซากอน อสูรขนาดยักษ์ที่เกิดจากการรวมกันของซากผู้ติดเชื้อ ซากอนนั้นทรงพลังเกินกว่าที่กลุ่มตัวเอกจะต้านไหว แต่แล้วบิชอปอากาเรสก็ปรากฏตัวเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาทว่าเขาก็ยังยึดมั่นในภารกิจเดิมครับ นั่นก็คือการจับโนอาไปเผาชำระล้าง ซึ่งพระเอกก็ยอมเสียสละตัวเองโดยแลกกับการปล่อยเพื่อนที่เหลือ อากาเรสยอมรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับ เขาพาตัวโนอาไปทำพิธีชำระล้าง โดยก่อนจะแยกทางกัน เอ็มพูซาเดินเข้ามากัดพระเอกเพื่อเป็นการดูดเลือดเขาเก็บเอาไว้ จากนั้นเมื่อโนอาถูกเผา เอ็มพูซาเดินทางกลับไปยังปราสาทของตนเองนะครับ แล้วเข้าสู่กระบวนการชุบชีวิตพระเอกด้วยเลือดที่ได้มา โนอาฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง แต่ว่าความทรงจำกลับมาแค่บางส่วนการชุบชีวิตด้วยเลือดจึงสะท้อนไปยังจุดเริ่มต้นของเกมที่ว่าด้วยความทรงจำมนุษย์ในร่างอสูร คำถามก็คือท้ายสุดแล้ว อสูรตนนั้นผู้มีความทรงจำของโนอาจะยังเป็นอสูรเหมือนเดิม หรือว่ากลายเป็นโนอาที่กลับมาเกิดใหม่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะออกมาแบบไหนนะครับ ตอนนี้โนอาได้เข้าสู่โลกของเลือดพิสุทธิ์อย่างเต็มตัว เขารับรู้เกี่ยวกับคำทำนายที่เล่าขานกันว่า จันฉายจะนำพาเหล่าเลือดพิสุทธิ์กลับสู่บ้านในคำมั่น The Promised Home คำทำนายระบุว่าเมื่อจันฉายทุกคนมารวมกัน เราจะสามารถไปสู่สวรรค์และกลับไปสู่บ้านในคำมั่นของเรา และที่นั่นก็คือดวงจันทร์ การผจญภัยของโนอาในฐานะเลือดพิสุทธิ์และจันฉายก็จะเริ่มนับหนึ่งต่อจากนี้ครับ ทีนี้เกี่ยวกับความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง โดยรวมแล้วผมชอบนะครับ Silver and Blood หยิบเอา setting ของแวมไพร์มาตีความใหม่ได้อย่างมีเอกลักษณ์ ชวนให้เราอยากรู้จักรวาลของเกมนี้มากขึ้น เพราะต่อจากนี้คุณผู้ชมจะต้องเข้าไปพัวพันกับฝ่ายต่างๆ อีกหลายฝ่ายเลยครับ เช่นคณะสภาสูงของเลือดพิสุทธิ์ เผ่าพันธุ์มนุษย์หมาป่า หรือว่าภารกิจตามหาจันฉายคนอื่นๆ ตัวเกมจะมีฉาก cutscene แอนิเมชันขั้นกลางในช่วงสำคัญให้เราได้ดูด้วย ส่วนการแปลภาษาไทยก็แปลได้อย่างตั้งใจ มีการเลือกใช้คำให้เหมาะกับธีมของเนื้อเรื่องครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเป็นเกมเมอร์สายเสพเนื้อเรื่องก็น่าจะชอบ Silver and Blood แน่นอน
Flow of time and return what once was!
Core gameplay ของ Silver and Blood จะเป็น Tactical RPG ที่เน้นเล่นง่าย เอฟเฟกต์แน่นๆ แล้วก็มีฉากปล่อย Ultimate Skill ด้วย Art Direction ที่มีความโดดเด่น มีความเฉพาะตัวนะครับ ระบบการเล่นจะเน้นหนักไปที่ฉากต่อสู้และการพัฒนาตัวละคร Combat System จะให้ผู้เล่นจัดวางตัวละครในทีม ห้า คน เพื่อรับมือกับศัตรูในสถานการณ์ต่างๆ การจัดวางจะอาศัยการวางแผน โดยจะพิจารณาจาก skill ของตัวละคร และก็ทิศทางการโจมตี การเคลื่อนที่ของฝั่งศัตรู เช่นลูกศรที่แสดงการพุ่งเข้ามาของศัตรูจะสามารถหยุดได้ด้วยตัวละครที่เป็นแนวหน้า มีความสามารถในการป้องกันและการโจมตีระยะประชิด ส่วนตัวละครที่โจมตีระยะไกลหรือว่าสาย support ก็จะวางไว้ในแนวหลัง ยังไงก็ตามนะครับ เกมก็จะเพิ่มมิติของฉากต่อสู้ด้วยการวางตำแหน่งของศัตรูที่บางครั้งอาจจะมาจากทิศทางอื่นๆด้วยทำให้ผู้เล่นได้สนุกกับการจัดวางตัวละคร และก็การเรียกใช้การ์ด skill เกี่ยวกับระบบการ์ด skill ก็ตามที่ได้บอกไปในช่วงเนื้อเรื่องนะครับว่ามันจะถูกเรียกว่าจิตเถลิงเลือด จิตเถลิงเลือดจะเพิ่มเรื่อยๆ โดยจะมีตัวเลขบอกไว้ ตัวเลขที่พอดีกับการ์ด skill จะทำให้เราสามารถเรียกใช้การ์ด skill ของตัวละครนั้นได้ ความพิเศษของ skill เหล่านี้ก็คือเอฟเฟกต์และก็ระยะทำการที่ไม่เหมือนกัน บาง skill ใช้โจมตีระยะประชิดตัว บาง skill โจมตีไกลๆได้ หรือบาง skill ก็มี Area of Effect เป็นทิศทางต่างๆ นั่นทำให้ผู้เล่นต้องทำความเข้าใจตัวละครในทีมด้วยนั่นเอง ตัวละครของ Silver and Blood นั้นถือว่าออกแบบมาได้เข้ากับบริบทของเกมมากๆครับ พอมีธีมเป็นเรื่องราวของแวมไพร์ งานศิลป์ในการออกแบบก็จะล้อไปด้วยกัน นั่นทำให้ character ของเกมนี้มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน การได้มาซึ่งตัวละครก็จะอาศัยวิธีหลักก็คือการสุ่มกาชาครับ ตัวละครจะมี detail ต่างๆ เป็นของตัวเอง ได้แก่ประวัติความเป็นมา ฝ่ายที่สังกัด ระดับความหายาก ค่าสถานะพลัง skill เฉพาะตัว และที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยก็คือวงดิถีพระจันทร์ วงดิถีพระจันทร์จะนำเสนอด้วยสัญลักษณ์พระจันทร์สามแบบนะครับ ได้แก่จันทร์ใหม่ จันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็จันทร์เต็มดวง ถ้าใน deck ตัวละครทั้ง ห้า คนที่เราเลือกลงสนามต่อสู้มีสัญลักษณ์พระจันทร์ครบทั้ง สาม แบบ เมื่อเลือกใช้การ์ด skill ของตัวละครพระจันทร์ทั้ง สาม แบบครบ เราจะเข้าสู่สถานะ Blood Moon ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความเสียหายในการทำ damage ใส่ศัตรู และก็เพิ่มความเร็วฟื้นฟูพลังงานของฮีโร่ทั้งหมด mechanic ของ Blood Moon จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการจัดทีมของผู้เล่นครับ และยังหมายความรวมถึงการเฟ้นหาตัวละครเจ๋งๆที่มีวงดิถีพระจันทร์ให้ครบทั้ง สาม แบบอีกด้วย ในช่วงของการต่อสู้การเลือกใช้การ์ดสกิลของใครก่อนหลัง ก็จะมีผลต่อการเปิด Blood Moon ด้วยเหมือนกัน เช่นในบางครั้งเราอยากใช้สกิลเติมเลือดให้ทีมก่อน การใช้ Blood Moon ก็อาจจะต้อง delay ออกไป หรือในช่วงที่ต้องการพิชิตศัตรูเร็วๆ การเรียกใช้ Blood Moon ให้เร็วที่สุดก็จะถูกจัดลำดับความสำคัญให้มาเป็นอันดับแรกอะไรทำนองนี้ครับ
Time and return but one
เอาละทีนี้มาดูรายละเอียดของตัวละครกันบ้าง ซึ่งผมเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างตามนี้ครับ ลีมีนมาตาสีชาติ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ โจมตีระยะกลาง แล้วก็สกิลโจมตีจะเป็นแบบวงกว้าง Ultimate Skill ของเธอคือศีลจุ่มสีชาติ สร้าง damage เวทแก่ศัตรูในพื้นที่วงกลม และถ้าโจมตีโดนศัตรูที่เป็นบ่าวโลหิตจะทำให้ damage แรงขึ้น และมีผลลดค่าพลังงานจิตเถลิงเลือดในการใช้ในรอบต่อไป ทีนี้สกิลอีก สาม อันที่เหลือจะเป็นทักษะของตัวละครที่พวกเขาจะเรียกใช้งานด้วยตัวเองครับ ประกอบด้วยประตูสู่นรก สกิลระเบิดโลหิตที่มีเอฟเฟกต์ทั้ง damage และเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นบ่าวโลหิตนาน ยี่สิบ วินาที น้ำอาบโลหิตจะเป็นการทำ damage เวทมนต์ใส่ศัตรูในระยะรอบวง สุดท้ายคือ passive skill ที่มีชื่อว่าความละโมบ ซึ่งมีเอฟเฟกต์ดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับลามีน ผู้เล่นสามารถอัปเกรดอานุภาพของสกิลตัวละครได้ด้วยนะครับ ส่วนการพัฒนาตัวละครด้านอื่นๆ ก็จะเป็นการติดตั้ง Equipment Equipment แต่ละชิ้นก็จะสามารถอัปเกรดได้ มีระบบปลดล็อกขีดจำกัดเลเวลเมื่อเราสุ่มได้ตัวละครนั้นซ้ำ และการอัพเลเวลให้กับตัวละครก็สามารถอัพได้จากไอเทมทรัพยากรสำหรับอัพเลเวลโดยเฉพาะ ตัวละครที่ สอง ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือดาวคาโล สกิล ultimate ของเธอจะมีชื่อว่ากงล้อแห่งชะตา สกิลนี้จะเป็นการพยากรณ์บนวงกลมที่เลือกเป็นเวลา สิบ วินาที เธอจะขว้างการ์ดสามใบใส่ศัตรูแต่ละตัวในพื้นที่เพื่อทำ damage โดยการ์ดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนครั้งที่ใช้ มากสุดไม่เกิน ห้า ใบ นอกจากนั้นเมื่อผนวกกับ passive skill มันจะทำให้ตัวละครนี้พิเศษขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าการพยากรณ์บนวงกลมจะสุ่มมอบสถานะผิดปกติใส่ศัตรูด้วย เช่นสถานะ stun การลด damage ลง หรือว่าการเพิ่ม damage ที่ได้รับ แมสเป็นตัวละครที่ผมชอบดีไซน์ซึ่งแปลกแหวกแนวไปจากทุกๆตัวละครเลยครับ Ultimate Skill ของเธอจะมีชื่อว่าซ้องเสียงเศร้าเคล้าความตาย ซึ่งเป็นการโจมตีทางกายภาพแก่ศัตรูในวงกลม ความแรงของ damage จะขึ้นกับ เอช พี ของแมสนั่นทำให้ damage แรงมากๆ ทว่าจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของแมสที่จะตายลงเมื่อสกิลนี้สิ้นสุด นอกจากนั้นแมสยังมีความพิเศษตรงที่ในตอนเริ่มต่อสู้ เธอจะใช้สกิลผีดิบเดินเท้า ซึ่งเป็นการ teleport ไปยังแนวหลังของศัตรู พร้อมกับเปิดฉากต่อสู้ณตรงนั้น แมสจึงเป็นตัวกำจัดแนวหลังของศัตรูได้ดีมากๆ ฉะนั้นจากตัวอย่างตัวละครทั้ง สาม คนคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า แต่ละคนจะมีสกิลที่มีความจำเพาะบนแนวทางของตัวเองมากๆ การเลือกใช้จึงต้องทำความเข้าใจสกิลของตัวละครที่เราเลือกด้วยนั่นเอง เสริมเรื่องระบบ faction และก็คลาสของตัวละครนะครับ รายละเอียดของการแบ่งจะมีไอคอนกำกับเอาไว้ตรงนี้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปอ่านข้อมูลได้ยกตัวอย่างการแบ่งด้วย faction เช่น ฝ่ายโลหิตพิสุทธิ์คำบรรยายบอกว่า ผู้คนหวาดกลัวเหล่าเลือดพิสุทธิ์ด้วยความเป็นอมตะและความกระหายในโลหิต ทว่าสำหรับพวกเขาแล้ว ความเป็นอมตะกลับเป็นดั่งกรงขังชั่วนิรันดร์และแบกรับไว้ด้วยความทรงจำอันหนักอึ้ง หรือฝ่ายคริสตจักรที่บอกว่าประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์และระเบียบสวรรค์แก่ไมซัส คริสตจักรคืออำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว และเป็นความอมตะซึ่งจะไม่ผันแปรไปตามกาลเวลา ทีนี้ในตอนที่คุณผู้ชมจะเซตทีม เกมก็จะมีระบบคัดกรองให้นะครับว่าอยากได้ทีมจากฝ่ายไหน หรือว่าคลาสแบบไหนในทีม เช่นตัวทำ damage ตัวยิงไกล หรือว่าคลาสสายเวทมนต์ โหมดการเล่นก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องหลักเป็นแกนกลางครับผู้เล่นจะดำเนินเหตุการณ์ตามที่เกมกำหนดไว้ เมื่อเข้าสู่โหมดนี้เกมก็จะมีฉากเรื่องราวให้เราได้ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จากนั้นเมื่อตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้ เราก็จะต้องเล่นด้วยตัวเอง ซึ่งก่อนเข้าเกมจะมีข้อมูลสนามรบเป็นไกด์ให้นะครับว่าด่านนี้เราควรจะมี Battle Point กี่คะแนน ศัตรูที่เจอเป็นแบบไหน รางวัลที่ได้ เมื่อจบด่านเราก็จะกลับไปยังหน้าจอแผนที่ ซึ่งตรงนี้ในบางช่วงก็จะมีจุดที่เกมเรียกว่าตำแหน่งเก็บเศษเสี้ยวความทรงจำบนแผนที่ ซึ่งก็จะมีทั้งบันทึกเรื่องราวในอดีตกับของรางวัลให้ ฉากเนื้อเรื่องจะไต่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ บางครั้งก็จะมีบอสให้เราได้สู้ ส่วนตัวช่วยเล่นอย่างระบบเร่งความเร็วและระบบต่อสู้อัตโนมัติก็จะมีปลดล็อกให้ในภายหลัง โหมดต่อมาจะอยู่ในหัวข้อลานลืมเลือน ตรงนี้จะมี ห้า โหมดย่อยให้เราได้เล่นครับ เริ่มจากห้วงเหวไร้ขอบเขตที่จะนำเสนอบนแนวทางของการไต่หอคอยไปทีละชั้น สู้ monster เอาชนะให้ได้เพื่อรับรางวัลในทุกๆชั้นที่เราข้ามผ่าน ถัดมาจะเป็นหอสุสานคราคร่ำในบรรดาโหมดย่อยผมชอบอันนี้ที่สุดเลยครับ ระบบการเล่นจะนำเสนอเป็นเกมแนว Tower Defense ที่ให้ผู้เล่นจัดทีมป้องกันไม่ให้ศัตรูข้ามผ่านประตูมิติไปได้ มันสนุกตั้งแต่เลือกตัวละครแล้วแหละครับ เพราะตัวละครที่โจมตีไกลโจมตีหมู่ได้ จะสร้างความได้เปรียบให้กับเรา นอกจากนั้นระหว่างต่อสู้เกมจะมีหีบสมบัติเพื่อให้เราเลือกไอเทม สาม อย่าง เพื่อยกระดับทีมของเราให้แกร่งขึ้น ในหีบจะมีตัวเลือกระหว่างไอเทมเพิ่มพลังและก็จำนวนช่อง pattern ต่างๆสำหรับขยายขนาดช่องเก็บของ โดยเราจะเลือกได้แค่ สอง จาก สาม อัน ซึ่งผู้เล่นก็จะสนุกกับการตัดสินใจเลือกไอเทมเหล่านี้ โหมดย่อยที่ สาม สุสานผู้ล่วงลับ จะเป็นการเอาบอสโหดๆมาท้าทายเราซ้ำเพื่อให้ผู้เล่นทำคะแนนได้ดีที่สุดเพื่อรับรางวัลตามเกณฑ์ที่เกมกำหนดไว้ โหมดย่อยที่ สี่ การแก้แค้นของชาวดัชจะเป็นมินิเกมที่ให้ผู้เล่นควบคุมตัวละครให้เดินไปให้ถึงเป้าหมายปลายทางให้ได้ รายละเอียดของการผ่านด่านก็จะมีทั้งการหลบการมองเห็นของศัตรู การเปิดสวิตช์ประตู การล่อศัตรูให้พ้นทาง และโหมดสุดท้ายก็คือโหมด Arena ที่จะเป็นโหมด พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นครับ เอาละครับ จากประสบการณ์การเล่น สิบ ชั่วโมงของผมก็มองว่า Silver and Blood เป็นเกม Free to Play ที่โดดเด่นในด้านของเนื้อเรื่องในธีมแวมไพร์ที่นำเสนอได้อย่างน่าสนใจ มี Art Direction ที่เป็นเอกลักษณ์ ระบบการเล่นแนว Tactical RPG ที่มีเอฟเฟกต์สวยงาม มี Animation Cutscene ที่เพิ่มคุณค่าของตัวเกมได้ดีมาก นอกจากนั้นเกมยังมีตัวช่วยเล่นหลายอย่าง เช่นระบบต่อสู้อัตโนมัติ ระบบ Moonlight Tribute ที่ช่วยเก็บทรัพยากรและค่าประสบการณ์ให้โดยอัตโนมัตินานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง เพื่อช่วยให้ผู้เล่นสามารถ level up ได้ง่ายและรวดเร็ว หรือระบบ Transfusion ที่ทำให้ฮีโร่ที่มีเลเวลสูงสุด ห้า คนสามารถส่งต่อเลเวลที่ต่ำที่สุดใน ห้า คนนี้ไปยังฮีโร่ที่เราเลือกได้ โดยที่ไม่ต้องอัพเลเวลใหม่ครับ ทำให้ผู้เล่นสามารถอัพเลเวลของตัวละครแค่ ห้า ตัว แล้วฮีโร่ที่เหลือเราค่อยเอาเข้าระบบ Transfusion การปั้นเลเวลด้วย mechanic อันนี้ก็จะทำให้เราเล่นได้สะดวกขึ้น ไม่ต้องอัพทีละตัวนั่นเอง เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเล่นเกมนี้ Silver and Blood พร้อมให้เล่นฟรีแล้วบน พี ซี Google Play และก็ App Store นะครับ รายละเอียดผมจะแปะเอาไว้ให้ในช่อง Description นะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ